ใส่ถ้าไปใส่ต้องเอารถไปนะ สวัสดีค่ะ พี่เต็มพี่เต็มสวัสดีค่ะ พี่เต็มว่าอะไรดีนะ เต็มว่าดีนะหนู ว่ายังดี ว่าข่อยบ่เลือดอะ ตีสองสิบสองนาทีนะคะที่มาถึง คุ้มค่าในการจิ้มตะกร้าวะ เขาได้เจอกันพระเอกนางเอก happy ending จบปะ สรุปจบแบบ happy ending นี่ขออนุญาตตัดเพราะว่าเล็บค่อนข้างทำมายาวนิดนึงรอบนี้ทำยาวกว่าทุกครั้ง นี่ กินสองกระสอบเมื่อคืนนี้ก็กินเห็นไหม อุ้ยออกดีมากเลยเพราะเราไป จิบเบามากับน้องๆเราไปจิบเบากับน้องๆมา เราก็เลย กินกาแฟไว้รัดไว้ใช่ไหมมันก็ออกแล้วตั้งแต่เจ็ดโมงแล้วก็นอนต่อสบายท้อง แต่ว่าตอนนี้ มากินอีกรอบนึงเพื่อจะกินข้าวแล้ว กินข้าวทั้งวี่ทั้งวันก็ ลองดูมันก็จะกินไปเยอะ เมื่อวานเอิ้นว่ากินข้าวเพราะว่าไม่ได้กินข้าวเลย กินจับจับเจ็บเจ็บ น่ารักมากค่ะแม่เม้นมาได้ค่ะพูดคุยกันได้ข้อจอเข้าใจมาเปิดการมองเห็นให้แม่อุ้มหน่อยเร็ว ข้อจอเข้าใจมาเร็ว แก้มยุ้ยสวัสดีค่ะ พี่อุดเบอร์รี่สวัสดีค่ะคุณ วี ไอ พี บุ้ยซื้อเจ้าเป็นตา ซื้อเจ้านี่แหละสุดยอดก็โมยูเซอร์เจ้านี่เพราะอย่างมัน วี ไอ พี สุดๆทุกอย่างจะเป็นแบบ วี ไอ พี มากแต่ว่าพ่อตุ้มเมื่อคืน เอ็ม วี พี มาก ตีสองสิบสองนาทีนะคะที่ถึง จอดปั๊มเดียว ไม่ยุ่มอยากกินมาม่า สวัสดีค่ะพี่ป้อมพี่ป้อมถึงแล้วนะคะขอบคุณนะคะดิฉันเป็นฝนมาตก เขามาวางไว้หัวเสา ฝนมาตกห้ำ สวัสดีนะคะพี่ชมสวัสดีนะคะพี่กมลสวัสดีนะคะ วันนี้ไม่มีค่ะวันนี้พักผ่อน สิบสองสิบสามสิบสี่เลยนะสามวันเลย เดี๋ยวค่อยว่าจะไป พาลูกทำอะไร สิบห้าก่อนบ่ายค่อยเครียดแล้วจากนั้นก็งานรัวเลยทีนี้ มีเวลาพักสิบสองสิบสามสิบสี่ จะทำอะไรรีบทำ แต่คนพี่ไม่รู้งานไหนวันนี้ งานแรกที่เดียวกันเมื่อวานนี้งานที่สองที่ไหน สิบสองอยู่ในกรุงเทพไหมไม่รู้ สิบสามอยู่ไหมไม่รู้สิบสี่สิบห้าอยู่สิบสี่อยู่ไหมไม่รู้ รู้แต่ว่าเขาทัวร์อีสาน ไปไปลาวด้วยไหมวะ ว่า แม่นบ่ สามงานข่อยงงว่างานหนึ่งอยู่บุรีรัมย์ให้ได้ในที่ท่าน เออเขาก็มาเติมความหวานกันแล้วล่ะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีเขามีงานในกรุงเทพก็จะเติมหวานกันได้สามวันสี่วันสามวันนู่นน่ะถ้าสมมุติว่า เขาไม่มีงาน ไกลกันเลยน้องว่างไหม แต่ช่วงหลังกลางเดือนแล้วน้องจะไม่ค่อยว่างแล้วเหมือนกัน สิบหลังสิบห้า หลังสิบห้าก็รัวๆๆเลย เห็นงานเพิ่มเดี๋ยวน้องเชอเอาลง งานสองไปเถอะ ลิซ่าไม่ปวดค่ะไม่น่ารักมาก พ่อ พ่อ ตุ้ม กาแฟเสร็จแล้วค่ะ สองสองนี้งาน แต่งานที่สามที่ไหนอย่าว่าบุรีรัมย์อีหลีเด้อ คันว่าบุรีรัมย์บ่ทันดอกเฮ็ดได้ไงท่าน สวัสดีค่ะแอปเปิ้ล ถ้าแม่ไม่หิวมากๆนะจะ ป่านเบิดมือขอยบ่ได้กินอย่างเลยเด้ป่าน คอยไปงานกับลูกคอยบ่หิวเนาะก็กินกาแฟมันบ่ วันนี้คอยอยากซดร้อนๆคอยไป เอาน้ำ อันคอยสิติดต้มโค้งกับปลากระป๋องแม่ คอยติดอาศัยกินน้ำต้มโค้งแล้วเอาปลากระป๋องไปเทใส่มา ธุระอะไรก็น่าจะซื้อแค่ปลากระป๋องมากิน แต่เส้นไม่ค่อยกินนะไม่ไม่ค่อยกินแป้งไม่ค่อยกินกลุ่มคาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่ มันก็จะไม่ถ่ายนะทุกคนถ้าเราไม่กินกลุ่มพวกเนี้ย กินเอาปลากระป๋องเทใส่น้ำมาม่า เลิศปะ กินสูตรพิเศษ เอาเส้นออกเอาปลากระป๋องเทใส่น้ำซุปมาม่าแต่มึงกินแบบนั้นแค่ไหนก็ไม่รู้ ค่อยเคยกินแล้วมันอร่อยค่อยก็อยากกินซดร้อนๆแล้วแบบ เอาแค่น้ำมันอ่ะแล้วก็ให้มีเหลือเส้นนิดๆเอาเส้นมันออกออกออกแล้วก็เทปลากระป๋องลงไปกินปลากระป๋องที่แบบเป็นน้ำมาม่า แล้วก็ซดน้ำมาม่าแค่นั้นเอางง
อ๋อคือมีเอียนเด้อ เอียนกุ้ง
อืมเขาก็รักกันแหละ
เขาเอียนกุ้ง
แม่อุ้มกับพ่อตุ้มกับฮักกันพ่อตุ้มทุกคนชมพ่อตุ้มหมดเลยตีสองสิบสองนาทีถึงที่หน้าบ้านเลยนะคืน
เรียนร้อยแปดร้อยเก้า
ยานลูกเขยกับลูกสาวพ่อๆกันเขาพ่อกันแล้ว
อืม
แล้วก็มาถามข่อยตัวเป็นจักแล้วก็ตื่นขึ้นมาเห็นบ้านเปิดข่อยปิดบ้านไว้เขาสิเล่นนางแขกเล่นไปเล่นมากอะถึงหนึ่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 งสิเลย เล่นนางแขกว่าซั่นเด้ ข่อยกับพ่อยี่ตุ้มบ่เคยเล่นนางแขกใส่กันเนาะ
มันจะมันเอารถออกไปได้เหรอ
เตี้ยเอารถไปฟัง อร่อยจริงแม่เมนูประจำหนูเลยเตี้ย
ไม่ไปกิน ให้เขาไปกินต่อปะ
เขาบ่รู้แหละข่อยตาเสื้อซะนะ
มาอย่างนี้มันขอนสีเกียงนะ
ก็สิเที่ยวเบิดขึ้นบ่ได้นอนไปงานต่ออีกว่ะ ข่อยบ่รู้เรื่องเลยยังว่าภาพข่อยตัด พ่อน่ารักพ่อกับแม่น่ารักเลิศบ่ เอออยากรู้เขาอีลงโมเมนต์หวานๆให้เบิ่งดอก เขาไปใส่เขามีภาพเก็บไว้เบิดละ อ่าแม่อุ้มได้ภาพหวานที่จะลงแก้ว กาแฟแล้วนะคะเขาอยากทำแก้วคอลเลกชันใหม่วันนั้นเข้ามาเขาทวงว่าเขาไม่มีแก้วเอ้าทำไมผมไม่มีอ่ะฉัน ไม่เธอบ่สั่งเนาะฉันก็เอาแต่เงินนั่นกำไรให้เธอนั่นแหละ ฉันก็เอาไว้นี่ฉันเอาไว้จะกินอยากกินก็มาชงเลยนี่แก้วนี้แหละอยู่นี่แหละเอาไว้นี่แหละว่าซั่นเอาทำไมไม่เอารูปอื่นเอา ส่ง มาสองรูปก็เอารูปที่มันแบบ น่ารักน่ารักไปก่อนถ้ารูปแบบสวีทหวานๆก็ส่งกันมาสิอยากได้รูปหวานๆลงแก้วนะ เอามาแม่ฉันบอก หนูมวนไหลมาขึ้นขอบคุณนะทุกคนอรวรรณตะเอียง เราก็รู้สึกว่ามึนมึนหัว แต่พี่กินกาแฟอุ้มรักไปก่อนหน้านั้นแล้วไงมาเจ็ดโมงออกพรวดเลย หมดเลยหมดไส้หมดพุงเลยค่ะ คือแบบ ไม่บวมตื่นเช้ามาไม่บวมนี่มามาร์คที่เขาส่งมาให้เหลืออีกสองชิ้น อีกสามชิ้นนี่ชิ้นที่สองกล่องนั้นไม่ผ่านกล่องที่เป็น whitening อ่ะบอกเลยนะคะมันแสบ อันนี้ไม่ใช่ whitening ผ่านอยู่ได้แสดงว่าแม่อุ้มแพ้ whitening จัดๆพวกทำให้หน้าขาวจัดๆไม่ได้เลย ฉะนั้นค่อยจะ ชอบอะไรที่ธรรมชาติทำให้แค่แบบชุ่มชื้นแล้วก็ขาวใสที่แบบ อ่าผัดเป็นผัดขี้ไคลผัดเซลล์ผัดอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่ น้องถ่ายหนังเดือนพฤศจิกา ก็ไม่เยอะหรอกสิบคิวเองของหนังใหม่นะเรื่องชี้ข้ามแอดในเพื่อนบอกว่าปีหน้า แต่สิได้เพราะว่าเพื่อนปิดบ่ท่านอันนั้นบ่ท่านแล้วอันก่อนหน้านั่นน่ะ อันที่ไปเปิดตู้พร้อมกันนะเพิ่นปิดกล้องมันแล้ว โอเคเข้าใจตรงกันเด้อ การทำจมูกการทำตาคงจะเลื่อนไปปีหน้าเข้าพรรษาปีหน้าพุ่นละ จังสิได้หน้าไม่ใกล้ฉัน ข่อยสถายเพชรพร้อมลูกข่อยสิเพชรตาตาก็เป็นห่วงอะไรล่ะเฮ็ดก่อนซะบ่เหรอเถอะ
อืมบ่ต้อง
มีคนทักมาถามข่อยว่าแม่อยากทำไหมว่าซั่นเคสรีวิวเลยนะ
บ่ต้องเฮ็ดดอก
ฟรีเด้อเฮ็ดเฮ็ด
พี่ก็บ่ต้องเฮ็ดดอกข้อยย้านเจ้าเจ็บ
เขาใจย่านข่อยงามล่ะ
ย้านเจ้า
อิจฉาข่อยเหรอ
ย้านเจ้าเจ็บ
ถ้าข่อยงามขึ้นเจ้าสิมีปัญหาซั่นบ่
บ่ข้อยย้านเจ้า
ผู้ใดเฮ็ดหน้าตาจิกผัวว่าเจ้าของมันหน้าว่าสิงามตอนตาตกอยู่น่ะย่านเขาผัวป๋า ช่วงโอ๊ย
ข้อยย้านเจ้าเจ็บ
ผู้ให้อายุสิบห้ามือผัวป๋าเนาะข่อยสิฮู้ให้เบิ่ง ได้รับมาร์กแล้วค่ะน้องอุ้ม มาร์กแล้วก็ได้แล้วมาร์กเลยนะพี่ยองมาร์กก่อนจะทาครีมบำรุงทากันแดดออกจากบ้าน เดี๋ยวกันแดดเราจะตามมากันแดดเราใช้ดีมากเมื่อคืนแม่อุ้มก็ใส่กันแดดก่อนออกจากบ้านแม่อุ้มใช้กันแดดแล้วก็ ถ้าจะให้มันกริบก็คือกดด้วยแป้ง ผสมรองพื้นขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณยืนยันตะกร้าได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ แม่อุ้มสวยตัวจริงขอบคุณนะคะพี่อ๋อยเขิน เขาเขินนะเตง ถ้าเขาไปทำตามาเขาจะดูดีกว่านี้ไหม แน่นอนแมันบอกเขาไปทำหมูกมาถ้าเขาไปทำหมูกทำตามันมีคนทักมาให้ปึกเนาะ
เอ้า เจ้าเย็บหนังตาเจ้าไปเย็บอยู่หลังเท้าพุ่นติ
เพิ่งรับเดี๋ยวนี้เองมาหาพ่อว่าสัน
มันใกล้น้อยตา มันใกล้น้อยตา ถ้าเขาเฮ็ดผิดวิธีนั่นเขาเย็บติด
ตาว่าเห็นของตามันตกหลาย
นั่นล่ะถ้าเขาเฮ็ดผิดวิธีนั่นติ
จนคิ้วข่อยข้างนึงยิกข้างนึง บ่ทอกันนะเอามันก็เป็น
ถ้าเขาเย็บหนังตาใต้ใส่หนังตาเทิงนั่น เฮ็ดจั่งใดยาก
มันปีนรถ
ยาก มันบ่เปลี่ยนแหล้ว
อ๋ออยากเฮ็ดนะ บ่ได้เสียตังค์เลยล่ะ
ฮ้วย
เกียร์ถึงเขาไม่วางยาค่ะพ่อท่านแม่กุ้ง เขาใช้ยาทางเออบอกแล้วเนี่ยแม่กุ้ง สวัสดีค่ะพี่ทัศวรรณสวัสดีนะคะคุณการสวัสดีนะคะ
ฮ้วยเฮ็ดยายนี่คือเฮ็ดยากแท้เย็บหนังตาใต้ใส่หนังตาเทิงแล้วฮ้วย
เย็บหูดังมันเหินขึ้น
โอ้ยแย่เลยล่ะ
เขาจะใช้ดูกหู
พู้นน่ะ
เขาจะใช้ดูกหูมาใส่ดังเขา
ใส่ดูกนกเด้อนะ
โอ๊ยกูเกลียโหนกอีกบ่
มัน two in one พร้อมตัดโหนกออกแล้วไปใส่หู
มันใส่บันไดมันก็ดังใหญ่ดังดังกระปึ้งเห็นวะ โอ้ยโหนกบักใหญ่เนาะ เขาอยากได้หมูกอ่ะ เขาอยากได้หมูกได้ตาได้ไหม เขามีเขาจะเป็นเคสรีวิว
ช่วงเอาหมวกไม่ได้เอาหมวกไปก่อน
หมูกใหม่ใกล้ฉันได้ไหม พอตุ้มไร้กาดสิริพรเบิ่งดู แล้วอย่างข่อยงามมือใด เกิดมาศาสตร์เดียวไอ้ข่อยงามแน่ทอน ได้ไหมตาใหม่ใกล้ฉันหมูใหม่ใกล้ฉัน ตาใหม่ตาแบ๊ว เมื่อก่อนเป็นคนไม่ได้ตาตูบอย่างนี้นะคะไม่ได้ตาตีบเพราะหนังตาไม่ตก
นี่ล่ะ
พอแก่ตัวมาทำไมหนังตามันลงมาแบบมานะคะ
เฮ็ด เฮ็ดมา
ขอบคุณนะคะขอบ กาแฟอุ้มรักนะคะตะกร้าที่หนึ่ง ห้ากระสอบสิบสองใบแดงกลับมาเป็นพาราเดิมแล้วเด้อ สองกระสอบห้าใบแดงพ่อคอยเหม็นยังลูกหลานเจ้า
เอามันก็นะ แก่งเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะยืนยันตะกร้ามาเลยค่ะ แม่ไรก็กดแต่พี่ยูจะกดเยอะกว่าเอา หนุ่ย เอาอย่างนี้เดี๋ยวหาคิวก่อนนะโทรหาต้นอ้อก่อนวันนี้แหละ ว่าคิวเขาได้ไหมตอนกลางวันสักแมตช์หนึ่งที่ว่างตรงกันด้วยนะ วันที่เก้ากับสิบจิ้มสองวันสิบกระสอบได้ เลิศบ่ล่ะตอนนี้ประทัดเราเห็นบ่กลับมาเป็นพาราเดิมแล้ว บอกแล้วว่าให้จิ้มให้จิ้มมันกลับมาเป็นพาราเดิมแล้วเดี๋ยวจัดตะกร้าให้ใหม่วันที่พี่อยู่ไปไลฟ์ แต่ไม่รู้วันไหนนะการันตีไม่ได้เลยช่วงจากนี้ยูกิก็ว่างแค่นี้ถ้าพี่พีอยู่ในกรุงเทพพรุ่งนี้อีกมีสิทธิ์ เช็คก่อนเช็คคิวก่อนนะ เดี๋ยวจะจัดตะกร้าใหม่ด้วย เดือนตุลาที่ฮาโลวีนฮาโลวีนอย่างไรข่อยสิไปไล่อัน หมากทองคำอุ้มรักข่อย ข่อยสิไปไล่ตีมพระนางอัน อ่าฟิลิปกับคลีโอพัตราแหม ข่อยสิหาสุดใส่ให้เขา
เจ้าเจ้าก็แต่ง แต่งฮาโลวีนไปแล้วก็ไปใส่มากตัว โอ้แล้วแล้วเด้อกิจกรรมก็ว่าไป
บอข่อยสิแต่งเป็นนั่น
แต่งเป็นหยังอีก
จะใช้ฟิลิปกับพระนางคลีโอพัตรา
หัว
ข่อยสิหาสุดใส่ก่อนนี่ข่อยคิดว่าท่านออก ประกันได้ตะปักตะกร้ากันแดดแน่จ้า กันแดดเดี๋ยวเดี๋ยวเอาปักให้นะคะกันแดดตัวใหม่นะ บ้านผมบ้านหลังผม
ของเฮา
ของเพิ่นเพิ่นมี สูชีพ
ที่
อันปอมหรืออย่างนี้ล่ะ
พันซูชิ
พันพันปอม
มาปลอมก็มีบาทเนี่ย
ใช่ค่ะจะจุดมีมีชุด โอ้ยก็จะเอาไอ้นั่น
คือสิบ่เปลียงเขาเนาะหมาปลอมมัน
มาร์คใช้ดีค่ะใช้สองครั้งผิวนุ่มขึ้นค่ะขอบคุณค่ะพี่นางขอบคุณนะคะใช้ดีนุ่มแล้วก็ขาวขึ้นเกลี้ยงเกลา และใดๆคือแต่งหน้าติดทนมากรูขุมขนหายไปทันที เมื่อวานไม่มาร์กแล้วนะคะของตัวเองแต่วันนี้ที่เขาส่งมาให้ เราจะเอาไว้ในตู้เย็นทำไมล่ะเราก็ทดสอบไปให้หมด อันไหนที่เราแพ้เราก็ไม่ใช้อันไหนที่เราไม่แพ้เราก็ใช้ให้เห็นนะคะขอบพระคุณนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งลูกไม่รู้ไปจิ้มอะไรมาบ้างในตู้เย็นอ่ะทั้งของเก่าทั้งหมดอายุแล้วก็ไหล
ว่าบ่บัดนี้ว่าพ่อฮ้อ
คอยเสียดาย
มาลูก มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาจ้า
พอเข้ามาขายแล้วก็เช่าซื้อนี่คืออะไรพอตรงนั้น
และ
บ่เข้าใจ
และสิซื้อก็ซื้อสิขายก็ขาย
อ๋อ คอยก็เลยงงทำไมเขียนรวมกัน อยากได้เด้ อยากได้เด้ อยากได้เฮดออฟฟิศเด้
เดี๋ยวก่อนไปซื้อนั่นเด้อบัดนี้
อันใด
เอามาเห็ดน่ะ
แนวปั๊มอันนี้นะ
อ่าทุกอย่าง
ส่วมเหมือนจะเต็มให้เขามาดูดป่ะ
เดี๋ยวขอเช็คตัวนี้ก่อน
เออ ขึ้นไปเอาตังค์ไปเอาเป๋าตังค์ลงมาให้หน่อย
เอื้อนรู้เรื่อง
ซื้ออันนั้นซื้อ
พ่อเอาแล้วพ่อเอามาสองพัน
ซื้อ ซื้อนั้นมาให้กินหน่อย
อันเก่า
กล้วยชอบกินกล้วย
เออเอาอย่างละ
ขนาดกล้วยในเซเว่นเขาจะยังได้ขายเนาะ
จังไม่ค่อยปลูกเลย จังไม่ค่อยเอากล้วยอ่อง
มันกับเครื่องเพิ่นหน่วยละเก้าบาทนะ
เอาละก็ซื้อขายหน่วยละสามบาท
ลุมขนเล็กลงค่ะรอกันแดดนะคะกันแดดหน้าเนียนมาก
กล้วยอ่องกล้วยอ่อง
จริงๆอันนี้สูตรทดลองที่ทดลองอยู่ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเป็นแบรนด์เราหรือเปล่า <laughs> รอดูรอดูว่าจะยังไงแต่กันแดดใช้ดีจริง กับน้ำชงอ่ะ ใช้แล้วผิวเฟสขึ้นจริงๆกินแล้วผิวเฟสขึ้น ทุกคนไม่อุ้มจ่อยลงหน้ามันก็เล็กลงนะ แล้วได้ความกระชับจากการมาร์กหน้าด้วย หน้านี่ตึงกระชับเลยมันเล็กลงจริงยังไม่ได้หัตถการไม่ได้อะไรนะคะ อยากจะจิ้มเหมือนกันแต่ว่าดูแล้วมันก็ไม่ได้เยอะเนาะ คุณเหลือปลอบใจเจ้าของหรือเปล่าว่าริ้วรอยเจ้าของบ่เยอะ
อืม
เอาไม่ได้เยอะนะเอาจริงๆถ้าเทียบถามอายุเอาไว้ค่อยแล้วอ่ะ เขาก็บอกการันตีได้เลยว่าค่อยดูแลตัวเองมาดีถ้าไม่มีกะคือหน้าค่อย perfect เลย ค่อยศูนย์ให้กะอยู่
อืม
ถ้าขึ้นมาแล้วรักษาดีๆนะกะ อย่าปล่อยให้มันลามอย่าปล่อยให้มันแบบ ขั้นหมอบอกอีหยังก็ให้ฟังเขาบอกว่า จี้กะมาแล้วอย่าแล่นสลอเสียเลียไปหาตากแดดนี่แล่นไปทะเลพุ่นน่ะ
อืม
มันถือว่าตืมมือตืมเกียร์นี่แต่ว่าเคยฟังข่อยซะที่ไหนหมอบอก
อืม
หนึ่งเดือนเลยนะห้ามตากแดดจัดๆแต่ข่อยมีทริปไปทะเลเสร็จสลอแล่นไปอันจี้กะ
อืม
มันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตืม
อืม
รอกันแดดค่ะแม่ขอบคุณนะคะอะไรพวกมันก็ตื่น
หมาย่างกายวันอาทิตย์เนาะหมาก็ออกเที่ยว
ตุ่ม ไม่ใช่พวกมันเป็นหมาหรือกระต่าย
อืม
อยากรู้แค่นี้ว่าเป็นหมาหรือกระต่าย
เป็น
มันทำไมมันตื่นตุ่มจัง
ว่าน่ะ
เซรั่มยังมีไหมคะแม่อุ้มยังไม่มีนะคะแม่กุ้ง หมดล็อตแล้วเดี๋ยวทำให้ใหม่สกินแคร์เดี๋ยวเปิดตัวมาใหม่อาจจะเป็นอะไรไม่แน่ใจ พรุ่งนี้แม่อุ้มจะเข้าที่โรงงานเข้าแน่นอนเข้าไปประชุมไปคุยงานกันไปวางแผนงานก่อน อ้าวตื่นแล้วเหรอ อารมณ์ดีมากเลยตื่นขึ้นมา
มีหาอย่างกินแล้วนะสุดอยู่
เป็นยัง ได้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  เดี๋ยวหาอะไรให้ลูกกินก่อนนะคะเดี๋ยวมันขออนุญาต
น้องเอาไปตลาด
ขออนุญาตลงไลฟ์แป๊บนึงนะคะไปหาเทสแนวให้ลูกกินก่อน เดี๋ยวแม่อุ้มจะมาใหม่โอเคไหม สวัสดีนะคะ